ก็สวัสดีกันอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ฉีดยาข้าวจ้าฉีดยาข้าว สาวพรจ้างลูกน้องมาฉีดยาข้าว ยาของสาวพรก็บ่ได้มีหยัง มีแต่สารชีวภัณฑ์ อันนี้เป็นแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอน อันนี้เป็นบิวเบอเรียจ้าบิวเบอเรียฆ่าแมลง อันอันแคลเซียมโบรอนนี่เป็น เร่งแป้งเร่งเต้งเร่งอีหยังเป็นฮอร์โมนได้หมดจ้ะ อันนี้ บิวเบอเรียกะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลกำลังระบาด อันนี้ก็ฆ่าเพลี้ยฆ่าแมง กระเบื้องแมลงปีกแข็งพี่น้อง แต่มันมันชื่ออิหยังสาวพรจำบ่ได้ แต่มันมันก็เป็นสารชีวภัณฑ์นี่แหละจ้ะ บ่ได้ซื้อยาเคมีบ่ได้ใช้สารเคมีเด้อ ใช้แต่ชีวภัณฑ์ อันนี้ขาดบ่ได้เลย อันนี้น้ำกรอย หัวกรอยจ้ะ